สวัสดีครับ ก็วันนี้เรามาอยู่กันที่เชียงใหม่นะฮะ แล้วก็ มีงาน Chiangmai night market นะครับ ที่ประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่ ก็จะมีงานแสงสีนะ เริ่มตั้งแต่ 18 มกราคมถึงวันที่ 1 มีนาคมนะครับ ก็ประมาณ เดือนกว่าๆทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ โดยที่ผมไปเนี่ย อันนี้ก็ไป ดูไฟ ที่วัดก่อนเนาะ ซึ่งในท่าแพเนี่ย ก็จะเป็นถนนแบบ ยาวๆ แล้วก็ จัดแสดงไฟหลายที่เลยนะครับ อันนี้ที่ผมไปก็ไป เดินที่ถนนคนเดิน แล้วมันก็จะมาที่วัด เนาะ อันนี้ก็คือ เขากำลังยิงเลเซอร์กันอยู่ นะครับ ก็จะเป็นประมาณสัก 2-3 นาทีประมาณนี้เป็นรอบๆไปนะครับ ให้ดูแสงสีกันก่อน อันนี้บริเวณหน้าวัดเจดีย์หลวงเนาะ ก็จะมี ตลาดอยู่ข้างหน้าแล้วเขาจะปิดถนนนะครับ เราก็สามารถไปหาที่จอดรถตามที่เขา มีให้เนาะ ลอง search กันดูว่า Chiangmai night market จอดรถที่ไหนนะครับ แล้วก็จะมี รถแบบ shuttle bus อ่ะ ก็จะวิ่งรอบๆ แล้วเขาก็จะให้นักท่องเที่ยวขึ้น จะลงจุดไหนก็ ดูตามแผนที่เอานะครับ จะจัดวันเสาร์อาทิตย์ ตรงนี้เราก็หยุดดูที่วัดเจดีย์หลวง ก็จะมีไฟแบบนี้ครับ ยิงเข้าไปที่ โบสถ์หลัก ก็สวยงามไม่นานนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะยืนอยู่ข้างหลังผม แล้วก็ หยุดดูไฟ แล้วเขาก็เดินตลาดกันต่อนะครับ ตลาดก็จะมีตรงถนนหน้าวัดเจดีย์หลวง แล้วก็ มีตรงหน้าประตูท่าแพตรงข้ามอ่ะ มันก็จะมีตลาดแบบ ศิลปะ ของท้องถิ่นนะ ใครมาแล้วก็ อย่าลืมมานะ วันเสาร์อาทิตย์ จัดทุกสัปดาห์ติดต่อกัน น่าจะ 6 สัปดาห์นะครับ ลองเข้าไป search กันดูว่า มีที่ไหนบ้าง มีที่สันกำแพงด้วยนะ อันนี้เป็นช่วงประตูท่าแพในเมือง แต่ถ้าใครอยู่ที่สันกำแพงเนี่ย ก็จะ มีอีกนะครับ ซึ่งมันไกลออกไปหน่อย ถูกไหม
ยาเขาบอกให้ระวังมือถือใช่ป่ะเลเซอร์อะ
มันไม่ส่องมานี่เนี่ย
ไม่ถามดู
แล้วห้ามเข้าใกล้
เขาบอก
เลเซอร์อยู่ไหนไม่เห็นเลย
ข้างหลังใช่ไหม
เออ
โอ้ยดูดิระยิบระยับอ่ะ สวยจังเลยอ่ะ
แล้วอ่ะ
จบแล้ว เนี่ยมีแสงจากตรงนั้นมาวิววิว
พอหมดแล้วเราก็เดินต่อครับ อันนี้เป็นถนนหน้า วัดเจดีย์หลวง แล้วเราก็ไปวัดพันเตา ที่อยู่ใกล้ๆกัน ก็จะมีแสงสีเหมือนกันนะครับ นี่เป็นตลาด มีของขายเยอะมากครับ
อากาศแบบนี้ก็เลยน่า
อันนี้เป็นวัดข้างๆนะ
ใช่
ก็จะมีเจดีย์แล้วก็มีไฟ แล้วก็มี นี่แบบนี้เลย แล้วก็มีให้ตีระฆังด้วย จากนั้นก็ไปที่ ประตูท่าแพนะครับ เราก็เดินออกมาประมาณสัก 500 เมตรนะ คนเยอะครับ นักท่องเที่ยวเยอะ ตรงนี้เขาจัดกันแบบ รอบๆเมืองตรงนี้ คนส่วนใหญ่ก็จะเดินตลาด แล้วก็เข้ามาที่ลาน ประตูท่าแพก็จะมีคอนเสิร์ต แล้วก็มีไฟประดับประดานะครับ ให้เราได้ถ่ายรูป แล้วก็มีเดินไปอีกนะ ประตูนู่นนะ ในคอนเสิร์ตนะ ใครมาเชียงใหม่ในช่วงนี้ถึงเดือน
ดูดเข้าไปก็ไม่รู้เรื่องแล้ว
ต้นเดือนมีนาลองมากันดูนะวันเสาร์อาทิตย์นะครับ
ดูดเข้าไปมันก็ไม่รู้เรื่องแล้ว
ใจหล่นหาย เป็นดอกไม้ที่โดนผ่านฝน